Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ แด่คลื่นเล็กๆในมหาสมุทรคลื่นลูกเก่า รู้อะไรรู้ให้กระจ่าง แล้วลืมมันให้หมด Gen X ดีที่สุดไหม เรามักจะคิดว่า Gen ของเราคือ Generation ที่ดีที่สุด เพลงในยุคเราคือเพลงที่เพราะกว่ายุคไหนๆ ผู้เขียนเป็นคน Generation X และคิดว่าคน Gen อื่นๆก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันกับ Gen ของแต่ละคน เมื่อพูดถึง Generation X ถ้าเรามีการจัดวางคนดังตาม Generation ต่างๆ คน Gen X จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบสี่ ปี ตัวเลขนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้เขียนคิดเสมอว่าตัวเองนั้นโชคดีที่ได้เกิดมาใน Gen X เพราะว่าเป็นยุคสมัยที่ไม่มีสงคราม ไม่ลำบากเหมือนยุคก่อนหน้านี้ และยังพอที่จะทันเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับอนาล็อกเหมือนยุคพ่อแม่ แต่เมื่อมองไปที่เด็กๆก็รู้สึกว่าเราโชคดีกว่าอีกยุค คือยุคของเรานั้นยังไม่วุ่นวาย ไม่มีโซเชียลมีเดียที่สลับซับซ้อน มีทีวีก็เพียงไม่กี่ช่อง เรายังได้เล่นกันในทุ่งหญ้าป่าเขา การแข่งขันก็ไม่รุนแรงเหมือนยุคเด็กๆ เพลงยุค Gen X ก็ไพเราะเพราะพริ้งกว่ายุคอื่นๆ ในเวลาที่เราคุยกับเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกัน ทุกคนก็จะเห็นดีเห็นงามไปด้วยคล้ายกันจากการบรรยายของคุณโรเบิร์ตกรีน ผู้เขียน The Laws of Human Nature อธิบายให้พนักงาน Google ฟังว่าในเรื่องของ Generation คุณกรีนวิเคราะห์ว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีลักษณะเป็นปัจเจก แต่เป็นการถูกอิทธิพลกลุ่มครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชนเผ่าสมัยโบราณ จนถึงวัฒนธรรมองค์กรของบริษัทที่เราทำงานด้วย แต่ปัจจัยครอบงำที่ยิ่งใหญ่และมีอิทธิพลต่อแนวความคิดของมนุษย์อย่างหนึ่งคือเรื่อง Generation ที่เราเกิด Generation หนึ่งจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง ปี เคยมีผู้ศึกษาว่าคนในเจนเดียวกันมักจะมีความคล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นรสนิยม อารมณ์ขัน ไอเดีย กรีนบอกว่าเพราะว่ามาจากการหล่อหลอมทางความคิดตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งเป็นวัยที่พร้อมเปิดรับไอเดียและความเชื่อได้ง่าย การดูทีวีเรื่องเดียวกัน ฟังเพลงเดียวกัน มีพ่อแม่ที่มีลักษณะและความเชื่อคล้ายกัน เพราะพ่อแม่ก็มาจากเจนเดียวกัน จึงเป็นเหมือนการล้างสมองหมู่ และเป็นแบบนี้ในทุกเจเนอเรชัน เป็นเหมือนคลับลับส่วนตัวที่จะเข้าใจคลับอื่นของเจเนอเรชันอื่นได้ยาก อิทธิพลของเจเนอเรชันที่ทำให้มีประเด็นสำคัญอยู่ สาม ประเด็นที่น่าสนใจ และควรจะเข้าใจเพื่อประกอบการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ธุรกิจ หรือแม้แต่การเมือง ข้อที่หนึ่ง รุ่นเราดีที่สุดกรีนบอกว่าทุกเจเนอเรชันจะคิดว่ารุ่นเราดีกว่ารุ่นอื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้าเราที่เป็นอดีต หรือคนรุ่นใหม่ที่เป็นอนาคต บทความของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชตอนท่านอยู่ณจุดสูงสุดทางด้านสติปัญญา ท่านก็เคยเขียนถึงความรู้สึกไร้สิ้นความหวัง เมื่อมองไปในอนาคตของคนรุ่นใหม่ และมองกลับไปที่อดีตของรุ่นก่อน กรีนยกตัวอย่างจารึกดินเผาของชาวบาบิโลเนียนเมื่อราว สามพัน ปีก่อน ที่เขียนไว้อย่างสิ้นหวังว่า Today's youth is rotten evil, godless, and lazy. It will never be what you used to be, and it will never be able to preserve our culture. แปลเป็นไทยว่าเยาวชนวันนี้ช่างฟอนเฟะชั่วร้ายไร้ศีลธรรมและเกียจคร้านไม่มีทางจะเป็นดังเช่นที่เยาวชนเคยเป็นและจะไม่มีวันรักษาวัฒนธรรมของเราเอาไว้ได้ฟังดูคุ้นๆไหมคะมันทำให้เรารู้ว่าการหลงตัวเองของคนในแต่ละเจเนอเรชันที่มองคนรุ่นใหม่นั้นมีมาตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนแล้วและโลกก็พัฒนาการมาเรื่อยๆไม่ได้ล่มสลายอะไรตามที่ชาวบาบิโลเนียนได้จารึกไว้ สอง จิตวิญญาณแห่งยุคสมัย กรีนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนกลยุทธ์วิเคราะห์จากประวัติศาสตร์ในทุกยุคสมัยจะมีคำเยอรมันคำหนึ่งเรียกว่า Zeitgeist จะแปลว่าจิตวิญญาณแห่งยุคสมัยจะเกิดจากการปะทะของคนต่างเจเนอเรชันในแต่ละช่วงเวลาจะมีคนสี่เจนอยู่ร่วมกันเสมอคนสองเจนหลังจะไม่นิ่งไม่ชอบโลกปัจจุบันอยากเปลี่ยนแปลงมีพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงไหลวนอยู่ตลอดเวลาแต่ในขณะที่คนสองเจเนอเรชันแรกไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการให้ทุกอย่างหยุดอยู่กับที่พลังงานสองแบบนี้จะปะทะกันจนเกิด Zeitgeist เป็นเช่นนี้มาเป็นพันปีและดูว่าน่าจะเป็นต่อไป สาม การหมุนวนของ Generation เริ่มด้วยคนรุ่นปฏิวัติจะสร้างระบบระเบียบความเชื่อใหม่และตามด้วยคนรุ่นปกปักรักษาซึ่งคือยุคที่พยายามรักษาการเปลี่ยนแปลงและความเชื่อต่อเนื่องจากเจเนอเรชันก่อนและตามด้วยคนรุ่นอนุรักษ์ซึ่งเกิดไม่ทันยุคแรกไม่เข้าใจที่มาที่ไปเดิมแต่ต้องการอนุรักษ์อดีตไว้ให้เหมือนเดิมซึ่งจะนำมาสู่คนรุ่นวิกฤตขี้โมโหไม่มีความสุขและไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เป็นอยู่และทุกอย่างก็จะหมุนเข้าวงจรของคนรุ่นปฏิวัติอีกครั้งหนึ่งกรีนเป็นคนยุคเบบี้บูมเมอร์วิเคราะห์ว่าพวกมิเลเนียนส์ตอนนี้คือคนรุ่นวิกฤตทั่วทั้งโลกและน่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงความเชื่อใหม่และอะไรอีกมากมายในไม่ช้ากรีนแนะนำผู้บริหารและพนักงาน Google ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเราต้องเข้าใจจิตวิญญาณแห่งยุคเสมอตระหนักว่าพนักงานนี้จะขับเคลื่อนสังคมตลอดเวลาและถ้าเรายึดติดกับอดีตไม่พยายามเข้าใจการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยไม่ไวกับความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ การออกแบบผลิตภัณฑ์ การสร้างแผนธุรกิจใหม่ๆ หรือแม้แต่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง ก็จะทำให้สำเร็จได้ยากจากการวิเคราะห์ของกรีนทำให้เราได้มองเห็นสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้น ถึงแม้ว่าในใจของแต่ละคนก็ยังเถียงอยู่ดีว่ายุคของเรานั้นดีที่สุด เจนของเรานั้นดีที่สุด
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ